หลังจากเราต่อ Ribbon แล้ว เราจะมาทำการ Calibrate Sensor โดยเข้ามาที่ Control Panel เลือก View Device and Printer คลิกขวาที่ไอคอน HiTi CS-200e เลือก Printing Preference มาที่คำสั่ง Tool มาเลือก Correction for Ribbon Sensor นำ Ribbon IC Chip ออกจากเครื่อง ปิดฝาเครื่องให้เรียบร้อย คลิก Next คลิก Next กด Calibrate รอสักครู่ Finish เราก็นำ Ribbon มาใส่เครื่องพิมพ์บัตร จากนั้นเราจะมาเช็คจำนวน Ribbon ที่เหลือ โดยเลือกที่หัวข้อ Ribbon Status จะมีหน้าต่างขึ้นมาโชว์จำนวน Ribbon ที่เหลืออยู่ในเครื่อง จากนี้เราก็จะสามารถใช้งานเครื่องพิมพ์ได้ตามปกติครับ เพียงเท่านี้ Ribbon ก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามชมคลิปตอนต่อไปนะครับ